กราบเรียนท่านประธานครับ ผมเต้ยอาร์สยามศิลปินในสังกัดของค่ายอาร์สยามนะครับ วันนี้เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาร้องเพลงที่ตัวเองได้แต่งเพื่อที่จะมอบให้กับผู้พันแอร์นะครับ ชื่อเพลงภารกิจสุดท้ายนะครับ
ทั้งชีวิต เกิดมาเพื่อท้องฟ้า ในนภาข้าจะโผบิน เพื่อดูแลทุกคน เวลามองลงดิน นี่คือถิ่น บ้านเกิดที่ฉันรัก พร้อมปกป้อง ด้วยใจลูกทัพฟ้า เป็นหลังคาให้ไทยยามภัยมี ภารกิจไหนไหนภูมิใจในหน้าที่ เพื่อคนดี คือประเทศไทย ตื่นมาตอนเช้าวันนี้ ฉันมีภารกิจ สร้างรอยยิ้ม ให้เธอนะเด็กไทย ฉันบินด้วยความสุข เพื่อเป็นแรงบันดาลใจ ให้เด็กไทย ได้เติบโต เป็นภารกิจสุดท้าย ภารกิจสุดท้าย ก่อนไปชั่วนิรันดร์ เป็นภารกิจสุดท้าย ภารกิจสุดท้าย ก่อนฉันไป อยู่บนฟ้า ชั่วนิรันดร์
หนึ่งก็คือเด็กชาย กองทัพวงคำเหลา ขณะนี้กำลังศึกษาอยู่ที่ อยู่ ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า
กราบเรียน